ในปีนี้ครับเราจะเห็นได้ว่ามีผู้ประกอบการธุรกิจหลายรายครับนำกลยุทธ์ sport marketing มาใช้ วันนี้ครับผมอยู่ที่งานของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนหรือที่เรารู้จักกันในนามเครื่องดื่มตราช้าง ช้างเองครับก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่นำกลยุทธ์ sport marketing มาใช้ โดยวันนี้ครับได้เซ็นสัญญาครั้งใหญ่เซ็นสัญญาสนับสนุนให้กับทีมจากลาลิก้าลีกสเปน 2 ทีม คือทีมเรอัลมาดริดและทีมบาร์เซโลนาครับ ผู้บริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนแมทธิวกิจโอทานบอกครับว่าสาเหตุที่เลือกสนับสนุนทีมฟุตบอลจากลาลิก้าลีกสเปนอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาในครั้งนี้ เนื่องจากทั้งสองทีมถือเป็น2ทีมที่ดังและใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีฐานแฟนคลับทั่วโลกรวมกันเกือบ 780 ล้านคน จึงเลือกสนับสนุน 2 ทีมดังกล่าวเพื่อสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก สำหรับการสนับสนุนทั้ง2ทีมในครั้งนี้จะช่วยให้ไทยเบเวอเรจสามารถนำภาพของนักฟุตบอลทั้ง2ทีมมาสกรีนลงบนผลิตภัณฑ์ตราช้าง 3 ประเภท คือน้ำดื่ม โซดา และเบียร์ รวมถึงอาจจะสามารถนำทั้ง2ทีมมาแข่งขันในประเทศไทยได้ในอนาคต อย่างไรก็ตามครับ แม้ไทยเบเวอเรจจะลงทุนถึง 500 ล้านบาทในการเซ็นสัญญาสนับสนุนทั้ง2ทีมเป็นระยะเวลาถึง 3 ปี แต่ไทยเบเวอเรจจะไม่ยกเลิกการสนับสนุนทีมเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนส่วนแผนในการลงทุนสนับสนุนลีกของเยอรมัน อิตาลี รวมถึงการตั้งทีมลงแข่งขันในไทยพรีเมียร์ลีกเองนั้น ยังไม่มี และขอให้ความสำคัญกับการเริ่มสนับสนุน 2 ทีมจากสเปนก่อน ขณะที่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้าง สรกฤษ ลัทธิธรรมบอกว่า สาเหตุที่ทั้งสองทีมซึ่งเป็นคู่แข่งกันยอมให้เป็นผู้สนับสนุนทั้งคู่นั้น เนื่องจากทั้งสองทีมชอบคอนเซปต์ Live Like You Mean It ที่ใช้ในการทำ sport marketing ของช้างในครั้งนี้ส่วนสาเหตุที่ช้างยังคงดำเนินกลยุทธ์ sport marketing อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากช้างเล็งเห็นว่าเป็นการช่วยสร้างมิตรภาพและสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่คนไทยด้วย
การกีฬาเนี่ยนอกจากทำให้สุขภาพดีแล้วยังเรายังสร้างมิตรภาพได้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามาจับ sport marketing ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอเวอร์ตันหรือ Thailand Premier League เนี่ยผมมองว่ากีฬาจะทำให้เยาวชนหรือคนรุ่นใหม่เนี่ย พัฒนาทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช้างเราทำมาตลอดครับเพื่อเรียกว่า สร้างทั้งสังคมไทยนะครับแล้วก็เรียกว่าสานฝันให้ คนไทยเนี่ยเป็นจริงนะครับอย่าง2ทีมนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นความฝันเลยนะฮะที่ top team ของโลกมาอยู่ด้วยกันณเวลานี้
สำหรับความคาดหวังจากการทำ sport marketing ในครั้งนี้ ผู้บริหารคาดว่าจะช่วยให้ยอดขายในปีนี้เติบโตขึ้นถึง 15% และเติบโตขึ้นเป็นเลข 2 หลักอย่างต่อเนื่องทุกปี ส่วนยอดขายในประเทศที่บริษัทตั้งเป้าในปีนี้อยู่ที่ 35,000 ล้านบาท เติบโตจากปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ 28,000 ล้านบาท การที่ช้างครับถือเป็นผู้ประกอบการรายแรกๆที่นำกลยุทธ์ sport marketing มาใช้และยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ผู้บริหารของช้างยืนยันครับว่าการทำกลยุทธ์ sport marketing นอกจากจะช่วยส่งเสริมยอดขายให้ดีขึ้นแล้วยังช่วยสร้างเสริมสุขภาพที่ดีและช่วยสร้างเสริมมิตรภาพที่ดีให้แก่คนไทยอีกด้วยปณัฐพงษ์ดำนินถ่ายภาพตะวันหวังเจริญวงศ์รายงานครับ